สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มในเกมที่ 5 กันดีกว่าประจำเช้าวันพุธที่ 2 ธันวาคม 2020 วันนี้เป็นคิวของกลุ่ม A B C และก็ D นั่นเองฮะ เริ่มกันที่โลโคโมทีฟมอสโกแพ้ให้กับซาลซ์บวกไป 1-3 ครับ วันนี้ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากเมอร์กิมเบริชาครับ ยิง 2 เม็ดแล้วก็อีกลูกเป็นคาริมอเดเยมีนะส่วนเจ้าบ้านได้ประตูตีไข่แตกจากลูกจุดโทษของแอนทอนมิลันชุก แอตมาดริดครับก็เสมอกับบาเยิร์นมิวนิกไป 1-1 วันนี้เนี่ยเจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 ด้วยนะจากเจ้าเฟลิกซ์แต่ว่าก็มาโดนทีมเยือนเสือใต้เนี่ยตีเสมอได้จากจุดโทษของโทมัสมุลเลอร์ ชัคเตอร์โดเนตเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดไป 2-0 ครับจากประตูชัยของเดตินโยกับมาเนอร์โซโลมอน โบรุสเซียมุนเช่นกัดบัตก็แพ้ให้กับอินเตอร์มิลานไป 2-3 วันนี้ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากมาเตโอดาเมียนแล้วก็โรเมโลลูกากูครับยิง 2 เม็ดส่วนเจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากอเล็กซานเน่เพลอาครับยิง 2 เม็ดเช่นกัน โอลิมปิกมักเซยก็เฉือนเอาชนะโอลิมปิกอสไป 2-1 วันนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 ด้วยนะจากโมเมดมาดี้กามาล่าครับแต่ว่าเจ้าบ้านมายิงแซง 2 ลูกรวดจากจุดโทษของดิมิทรีพาเยตทั้ง 2 ลูกเลยนะฮะ FC ปอร์โต้ก็เสมอกับแมนซิตี้ไป 0-0 ลิเวอร์พูลเฉือนเอาชนะอาแจกไป 1-0 จากประตูชัยของเคอร์ติสโจนแล้วก็คู่สุดท้ายอาตาลันตาเสมอกับ FC มิดทิแลนด์ไป 1-1 วันนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากอเล็กซานเดอร์สโกครับแต่ว่าเจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้จากคริสเตียนโรเมโรนั่นเอง ไปต่อกันที่ตารางคะแนนฮะเริ่มกันที่กลุ่ม A อันดับ 1 ก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกนะฮะคว้าแชมป์กลุ่มไปแล้วด้วย 13 คะแนน อันดับ 2 เป็นแอตมาดริดมี 6 คะแนน อันดับ 3 ซาลซ์บวก 4 คะแนน อันดับ 4 โลโคโมทีฟมอสโกมี 3 คะแนนนะฮะก็กลุ่มนี้เดี๋ยวแอตมาดริดกับซาลซ์บวกไปลุ้นเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกในนัดสุดท้ายนะฮะส่วนโลโคโมทีฟมอสโกก็ลุ้นไปได้มากสุดก็คือยูโรปาลีกนั่นเอง กลุ่ม B อันดับ 1 ตอนนี้ก็เป็นโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเก็บไป 8 คะแนน อันดับ 2 ชัคเตอร์โดเนต7 คะแนน อันดับ 3 เป็นเรอัลมาดริดมี 7 คะแนนเท่ากันกับชัคเตอร์ครับ แต่ว่า head to head ในชัคเตอร์ดีกว่าเลยอยู่ที่ 2 ไป ส่วนอันดับที่ 4 เนี่ยเป็นอินเตอร์มิลานครับมี 5 คะแนน โอ้โห กลุ่มนี้นี่ต้องบอกว่านัดสุดท้ายนี่เตะกันไฟแลบแน่นอนนะครับผม เพราะว่า มีลุ้นกัน แทบจะทุกทีมเลยนะฮะ กลุ่ม C อันดับ 1 ก็เป็นแมนซิตี้เก็บไป 13 คะแนน อันดับ 2 FC ปอร์โต้ 10 คะแนน อันดับ 3 โอลิมปิกอส 3 คะแนน เช่นเดียวกันอันดับ 4 อย่างโอลิมปิกมาร์เซยก็มี 3 คะแนน กลุ่มนี้เนี่ยแมนซิตี้แชมป์กลุ่มแล้วครับ มี ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เช่นเดียวกับ FC ปอร์โต้ที่ได้รองแชมป์กลุ่มนะ ส่วนโควต้ายูโรปาลีกก็ไปลุ้นกันในนัดสุดท้ายระหว่างโอลิมปิกอสกับมาร์เซย กลุ่ม D อันดับ 1 ตอนนี้ก็เป็นหงแดงลิเวอร์พูลฮะเก็บไป 12 คะแนน อันดับ 2 อตาลันตา 8 คะแนน อันดับ 3 อาแจก 7 คะแนน อันดับ 4 ก็มิดทิแลนด์ 1 คะแนน กลุ่มนี้เนี่ยลิเวอร์พูลคว้าแชมป์กลุ่มแน่นอน 100% แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปไปแล้วนะฮะ ส่วนอีก1โควต้าฮะไปลุ้นกันในนัดสุดท้ายครับอตาลันตากับอาแจกเจอกันเองด้วยนะ รับรองว่าเดือดแน่ๆ ส่วนมิดทิแลนด์ก็ตกรอบไปตามระเบียบ ไปดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ยิงไป 6 ประตู แล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์มากสุดก็เป็นเควินเดอบรอยน์กับฮวนกอร์โดนะฮะที่จ่ายไปคนละ 4 ลูก เดี๋ยวมาส่งท้ายกันที่โปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดต่อไปครับเป็นเกมที่ 5 ของกลุ่ม E F G แล้วก็ H นะครับเริ่มกันที่กราสโนดาเจอกับแลนเซบียาพบเชลซีดอร์ทมุนด์เจอลาซิโอคาปูดพบกับเซนิตยูเว่เจอกับดินาโมเคียฟเฟเรนเวลอสเปิดบ้านเจอทางบาร์เซโลนาอิสตันบูลบาซาซิเฮียจะพบกับ RB ไลป์ซิกแล้วก็แมนยูไนเต็ดเล่นในบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมง